ปอร์เช่เปิดตัวมาคันใหม่ รถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้ารุ่นที่ 2 มอบสมรรถนะแบบ e-performance ในระดับสูงสุดเพื่อการขับขี่ในทุกภูมิประเทศ และการใช้งานอย่างเหนือระดับในชีวิตประจำวัน ตัวเลขสมรรถนะของรถสปอร์ตคันนี้ นั้นมาพร้อมกับการรองรับระบบชาร์จไฟเร็ว ประสิทธิภาพสูง มาคัน 4 จะผลิตกำลัง overboost ได้สูงสุด 408 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 650 นิวตันเมตร ในขณะที่มาคันเทอร์โบมีกำลังสูงกว่า 639 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,130 นิวตันเมตร สิ่งนี้รับประกันประสิทธิภาพ การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม มาคัน 4 สามารถเร่งความเร็วจากจุดหยุดนิ่ง ไปถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5.2 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำระยะทางได้ถึง 613 กิโลเมตร ขณะที่มาคันเทอร์โบใช้เวลาเพียง 3.3 วินาที ความเร็วสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ 591 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP มอเตอร์ไฟฟ้า ดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ใต้ท้องรถ โดยมีความจุรวม 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 95 กิโลวัตต์ชั่วโมง แบตเตอรี่พลังงานสูง เป็นส่วนประกอบสำคัญของ Premium Platform Electric ที่พัฒนาขึ้นใหม่ พร้อมโครงสร้างที่รองรับไฟขนาด 800 โวลต์ ปอร์เช่ใช้เป็นครั้งแรกในมาคันใหม่ สามารถรองรับการชาร์จไฟกระแสตรง สูงถึง 270 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ 10-80% ภายในเวลาประมาณ 21 นาที ที่สถานีชาร์จพลังงานสูงที่เหมาะสม สำหรับสถานีชาร์จไฟที่ปล่อยกำลังไฟ 400 โวลต์ สวิตช์ควบคุมพลังงานไฟฟ้าแรงสูงในแบตเตอรี่จะช่วยจัดสรรการชาร์จไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งแบตเตอรี่ 800 โวลต์ออกเป็น 2 ก้อน แต่ละก้อนจะมีแรงดันไฟฟ้า 400 โวลต์ ทำให้การชาร์จไฟมีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษ ด้วยกำลังไฟ 135 กิโลวัตต์ โดยไม่ต้องใช้เครื่องดันไฟฟ้าแรงสูงเพิ่มเติม ส่วนการชาร์จไฟกระแสสลับหรือ AC ในบ้าน สามารถทำได้ถึง 11 กิโลวัตต์ ปอร์เช่มาคัน 4 ราคาเริ่มต้นที่ 5.39 ล้านบาท และมาคันเทอร์โบเริ่มต้นที่ 7.79 ล้านบาท